ตอนนี้นะคะเราเรามาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋ยกันค่ะนะคะ อันนี้คือต้นมังคุดนะนะคะอ่ะนี่เจ้าของบ้านค่ะ มาถึงแล้วฝนตกเลยอ่ะอันนี้คุณพ่อน้องอุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อว่าหาอะไรคะ
โอ้อะไรพี่
เรียก
สตอ
พ่อเขินพ่อเขิน
สตอเหรอ สตอเหรอ แม่อุ๋ยก็ไม่อ้วนนะแล้วอุ๋ยอ้วนเหมือนใครยะ
เออ
เออแม่อุ๋ยก็หุ่นดี คุณพ่อก็หุ่นดีแล้วอุ๋ยอุ้ยอุ๋ยอ้วนเหมือนใคร
นี่ เวลายืนอยู่ ยืนเทียบกับพ่ออยู่ตรงนี้
เออ นะโอเคนะคะเอาไปอยู่ในนี้เหรอ
นั่นน่ะโผล่ไอ้ทุกๆกัน
อ๋อสตอแล้วเอาไปทำอะไรต่อคะเนี่ย
เขาไปโด่งแล้ว
อ๋อเอาไปดอง อ๋อโอเคค่ะ บ้างคะ มาแล้วเคยมาแล้วหลายครั้งใช่ไหม
มาแล้วค่ะสองสามรอบละบ้านอุ๋ยธรรมชาตินะคะ
เออ
ตรงฝั่งนู้นจะเป็นเอ่อลำธารนะคะ
อ่า
สลดมากเดี๋ยวค่อยพาไปเดินเดี๋ยวจะเดี๋ยวคือจะพาวัดแนะนำก่อนนี่วันนี้แม่เตรียมทุเรียนมาให้ ทุเรียนบ้านนะ
ไหนคะ
นี่สี่ลูก ดู
อืม
นี่รสรสมาก เดี๋ยวหลังจากของของคาวนะของเราไปดูเราไปดูในครัวกันค่ะ
อ่า แบบแบบ
ผมทำเหมือนเจ้าบ้านเลย
ไปกรุงเทพซื้อคืน
คุณแม่ทำอะไรคะ
น้ำพริก
น้ำน้ำซุปยำ
น้ำซุปยำเหรอ
นี่ทุกอย่าง
อื
เขาเรียกน้ำซุปยำ
ม น้ำซุปยำยำ กับคุณแม่น้องกับเจี๊ยบด้วยนะคะ
แถวข้างเหรอ
คุณแม่เป็นไงบ้างบ้านน้องอุ๋ยคุณแม่
สบายค่ะแม่ชอบใช
ร่มเย็นใช่ไหมแม่ชอบใช่ไหม่ แม่ย้ายมาอยู่กับอุ๋ยไหมคะแม่
เดี๋ยว มาเที่ยวหน้ามาอยู่ใช่มานอนนี่ด้วยทีหลังอุ๊ยไม่ต้องก็ไม่อยู่นะแม่ขับรถมาเองก็ได้
มาอีกใช่ไหมคะ อืม อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้แม่น้องอุ๋ยทำกับข้าวให้เยอะแยะมากมายร่มรื่นมากนะแอมเนาะแม่ใหญ่เนาะ ร่มรื่นอากาศดีสดชื่นมากคิดว่าเช้าเช้ายามเช้าเช้าเนี่ยต้องอากาศดีมากอะเนาะคงจะต้องสดชื่นและถ้าช่วงหน้าหนาวคงจะอากาศคงจะค่อนข้างเย็นแต่ว่าสดชื่นมากเขาบอก ล้อมรอบไปด้วยสวนผลไม้พวกมังคุดพวกเงาะนะคะสดชื่นมากๆเลย